คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเทียบนะครับระหว่างตัวล้อแม็ก ตัวท็อปนะครับผมฮะกับตัวรองท็อปของเวฟ110นะฮะตัวนี้จะเป็นไมล์สายนะครับผมฮะราคาต่างกัน 2,000 นะครับมีตัวไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับ ลุย สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาเทียบความต่างนะครับ ระหว่างเวฟ110ตัวท็อปนะฮะรุ่นสายไม้นะครับผมนะ กับเวฟ110ตัวรองท็อปฮะรุ่นสายไม้เหมือนกันนะครับผมนะ วันนี้จะเอาตัวท็อปก็จะเป็นตัวสีดำเทานะครับ แล้วก็ตัวรองท็อปนี่จะเป็นสี แดงดำนะครับผมนะ ว่า2คันเนี่ยฮะ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับระหว่างตัวล้อแม็กกับล้อซีลวดนะครับ สตาร์ทมือเหมือนกันเลยนะครับ2รุ่นนี้นะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบสายไม้นะครับผมนะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับนี่ฮะ ก็จะมีกระปุกไม้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมนะ ส่วน ข้างหน้า ข้างหน้าตัวท็อปนี่จะเป็นล้อแม็กนะครับกระบอกโช้คนี่จะเป็นสีดำนะฮะ เนี่ยปั๊มสีทองนะครับกระบอกโช้คสีดำนะฮะ ล้อแม็กนะครับ ขนาดยางก็ 70/90 นะฮะ แต่ว่าล้อแม็กตัวนี้ใช้ของ V Rubber นะครับเพื่อนๆเนี่ยใช้ยางของ V Rubber นะครับส่วนตัวรองท็อปนะครับ กระบอกโช้คนี่จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมนะนี่ฮะถ้าตัวล้อแม็กนี่สีดำนะฮะถ้าตัวรองท็อปนี่ จะเป็นสีบรอนซ์นะครับปั๊มก็สีทองนะครับผมนะแต่ว่า ตัวรองท็อปนี่จะเป็นแบบล้อซีลวดนะครับนี่ครับวงล้อซีลวดนะครับดิสหน้าเหมือนกันนะแต่ยางนะฮะตัวรอง ท็อปใช้ของ IRC นะครับผมนะ ขนาดยางก็เท่ากันนะฮะ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะนี่ครับลายยางของเขา เนี่ยลายยาง IRC นะครับส่วนตัวนี้ลายยางของ V Rubber นะครับ ในส่วนของข้างหน้านะครับเหมือนกันเลยนะครับผมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับผมนะข้างหน้า ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับใส่ตะกร้าหน้าได้เหมือนกันนะครับน็อต3ตัวนะครับ เนี่ย ไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบธรรมดานะครับแบบเข็มนะครับผมก็จะมีสาย นะฮะสติ๊กเกอร์ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับผมเนี่ย ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลายของตัวรองท็อปนะฮะเนี่ย ลายตัวรองท็อป ส่วนตัวนั้นจะเป็นลายของล้อแม็กนะครับ แล้วก็จะแตกต่างก็นี่ฮะสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ ล้อแม็กเขาจะมีสติ๊กเกอร์ข้างล่างนะครับตรงโน้นนะครับผมนะส่วนตัวรองท็อปจะไม่มีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับลายใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีนะครับผมนะฮะ ฝาครอบจานไฟเหมือนกันเลยนะครับผมนะเกียร์ก็เป็นแบบเกียร์วน4ระดับเหมือนกัน นะ บังโซ่ ตัวรองท็อปนี่จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมนะถ้าเป็นตัวท็อปนี่จะเป็นสีดำ นี่ฮะ บังโซ่สีดำนะฮะแล้วก็โช้คก็เป็นสีดำนะครับผมนะอันนี้โช้คเป็นสีบรอนซ์นะครับผมนะ ยางหลังฮะตัวรองท็อปนี่ใช้ของ IRC นะครับผม แต่ว่าตัวท็อปนี่ ใช้ของ V-Rubber นะครับผมก็ งงเหมือนกันว่าทำไม ตัวราคาแพงกว่านะครับใส่ยางราคาอาจจะถูกกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่ายางนี่เท่ากันนะครับตัวนี้ ขนาดยางนี่80/90เหมือนกันเลย ยางนี่ราคา ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะฮะไฟท้ายเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปของเวฟ110ตัว ไมล์สายนะครับเพื่อนๆ นี่ ไมล์นะฮะไมล์เหมือนกันเลยนะครับผมนะ ไม่มีตัวไหนที่แตกต่างกันเลยครับผมสีไมล์ก็ เนี่ยสี ฟ้าๆนะครับผมนะอันนี้ก็เหมือนกัน สายไมล์ก็สีฟ้านะครับเป็นไมล์แล้วก็ น้ำมันก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างก็เป็นหน้ากากหลังตรงนี้นะครับผมนะถ้าเป็นตัวรองท็อปนี่จะเป็นสีดำด้านนะครับนี่ ตรงนี้ดำด้านเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นตัวท็อปหน้ากากตัวนี้เขาจะเป็นสีเงานะครับถ้าเป็นสีแดงเทาตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับตัวนี้สีดำก็จะดำเหมือนกันเลยนะครับผมนะ แล้วก็มีเงาตรงนี้นะครับ ส่วนตัวรองท็อปจะเป็นด้านยาวมาถึงนี่หมดเลยนะครับผม นี่ฮะ ก็ จะต่างกันอยู่ประมาณนี้ครับผมฮะ เพราะว่าราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ 2,000 กว่านะครับเกือบ 3,000 นะครับแล้วแต่ร้านนะครับอย่างที่นี่ก็ ตัวนี้ก็ราคาล่าสุดเลยนะครับ 49,900 นะครับตัวนี้ก็ 47,900 นะครับก็2รุ่นนี้ราคาต่างกัน 2,000 นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ ถ้าเราไปซื้อล้อแม็กใส่ต่างหากนะครับล้อแม็กซื้อใหม่ก็ประมาณคู่หนึ่ง 5,000 นะครับผมนะ เนี่ยแต่ถ้าชอบแบบล้อซี่ลวดก็ จัดล้อซี่ลวดเลยนะครับสำหรับสายแต่งนะครับเห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ใส่ขอบโลนะครับก็เอาแบบตัวล้อซี่ลวดก็ได้นะครับเราไปก็เปลี่ยนแค่วงล้ออย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเราอยากได้ ลายล้อแม็กนะครับแต่ว่าใส่ขอบนะฮะก็ ต้องซื้อดุมเพิ่มนะครับผมนะ ซื้อดุมซื้อวงล้อซื้อซี่ลวดนะครับผมนะส่วนล้อแม็กนี้เราก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ บางคนนะครับเห็นบางคนเขาก็ชอบลายล้อแม็กนะครับแต่ว่าใส่ขอบซี่ลวดนะครับบางคนก็ชอบลายซี่ลวดอยากใส่ล้อแม็กนะครับ เพราะว่าแล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่สองรุ่นนี้ตอนนี้ก็ดาวขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 0% นะ ดอกเบี้ย 1.79 1.59 นะครับผมนะ อันนี้ราคาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ก็ 49,900 นะครับตัวนั้น 47,900 นะครับอันนี้ราคาตัวรถนะครับผม เนี่ยสวยเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นสีแดงดำนะตัวนี้ก็จะเป็นดำเทานะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สมมติว่าใช้แล้วดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว110ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี 2022 เลย ไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบธรรมดานะครับ ตอนนี้ไมค์ดิจิตอลหมดแล้วนะครับผม อาจจะมีลงเหลือบางร้านนะครับ แต่ว่าที่นี่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ไมค์ เข็มอย่างเดียวนะครับนี่ฮะ สำหรับตัวนี้ก็เครื่องยนต์นะฮะนี่ เครื่องยนต์นี่110 ซีซีนะครับผมนะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบนี่47 มิล 47 มิลนะครับผมนะ ช่วงชักนี่ 63.1 นะครับผมนะ เพราะว่า 110 ตัวนี้เขาจะทำช่วงชักยาวนิดหนึ่งนะครับ ลูกเล็กนะครับเขาเน้นประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เลยทำช่วงชักให้ยาวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลูกจะเล็กลงนะครับ แต่ว่าแรงในแรงเหมือนกันเลยนะครับผมนะ เพราะว่าเขาเน้นประหยัดน้ำมันนะครับผมนะ นี่ถังก็จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะครับ เติม 5 ลิตรนี่ขับได้ประมาณ 300 กิโลนะครับ เพราะว่า นี่ฮะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 76 นะครับ ก็คือลิตรหนึ่งได้ 76 กิโลนะครับ 5 ลิตรก็ 7535 350 โลนะครับผม ครับประหยัดมากนะครับผม ตัวนี้ก็หมายเลขเครื่องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตกนะครับนี่ การตก ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 สีนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินเทาแดงเทาแล้วก็ดำเทานะครับ ส่วนตัวรองท็อปนะฮะตัวนี้ก็จะมีอยู่4สีนะครับ มีแดงดำนะครับ ผมน้ำเงินดำนะครับ แล้วก็สีเทาดำแล้วก็สีดำเทานะครับผม4สีนะครับ ช่วงนี้รถก็เริ่มทยอยส่งมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็ลงมา2คันนะครับ ผมก็เลยเอามาเทียบดูครับว่าต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ระหว่างตัวท็อปกับตัวรองท็อปรุ่น ไม่ธรรมดานะครับผม ในส่วนราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ 2,000 นะครับผมนะ ในส่วนของภายนอกก็ต่างกันจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ หน้ากากนะครับ แล้วก็โทนโช้คนะครับผมโช้คหน้าโช้คหลังสวิงอาร์มนะครับ ฝาครอบบังโซ่เนี่ยก็จะเป็น สีที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ